คูณห้าอุ้ยดอกนี้เอาที่ผมสามพันแปด มา เอาเรื่องครับผมนี่แตกนอกก็มาครับผมโอ้ยสวยเกิน
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมเอ่อสมบัตินางเงือกนะฮะผมเกมนางเงือกของค่าย พี จี นะครับผมไปเห็นคนเขาเล่นแตกมานะผมก็เลยมาจัดตามดูนะผมว่าจะแตกดีอย่างที่เขาเล่นหรือเปล่านะฮะเอาทุนมาเบาๆครับผม สองพัน นะผมเป็นสักสี่สิบแล้วกันนะผมนะ อาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ก็ไม่เยอะนะผมเหมือนทุนสองร้อยเบ็ดสี่อะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะ auto เป็นสิบไทยนะผมล้างเกลือกันไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะ เออเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมนะมัน ออกแนวน่ารักนะ <laughs> น่ารักน่ารัก เออนะครับผมนะดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะผมถ้าแตกดีก็เป็นลองมาตามกันดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมถ้าแตกยังไม่ถูกตาถูกใจก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมวันไหนแบบลงเกมถูกตาถูกใจก็ค่อยไปตามมันดูไปลองก็ได้นะครับผมนะเอออันนี้เกมนางเงือกนะผมนะแตกดีหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะผมเกมนี้นะ เออเกมมันน่ารักคิกุคิกุอันนั้นนะฮะเออนางเงือกจ๋านะครับผมนะแต่เขาก็เล่นแตกนะผมก็เลยมาเล่นนะผมนะเออปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเกมนี้นะครับผมยังไงจ่ายหรือเปล่าจะแตกหรือเปล่าอือหือ นะถ้าไม่แตกก็คงไม่ได้เห็นคลิปนะครับ <laughs> เออนะครับผมนะแต่ว่าถ้าได้ลงคลิปนะจะคอยดูแล้วกันนะผมว่าแตกมากหรือแตกน้อยนะครับผมสวย เกมนี้ก็นะครับผมมันก็วายมันก็จะอยู่อันเดียวเนี่ยโดดไปโดดมานะผมมันก็จะมีเออไอไออะไรวะ นะฮะหอยไข่มุกนะฮะผมนั่นก็เป็นวายมาอีกมาสุ่มมาให้นะครับท่านผู้ชมฮะเกมนางเงือกสมบัตินางเงือกนะครับผมเออมายังไง ป้าบสวยงามเดี๋ยวรุ่น scatter ผมมาไว้เกมไหนที่ไม่เคยเล่นมาไว้ มาไว้แน่นอนนะฮะผมเออยังไงตึกตักตึกตักเสียงหัวใจเต้นรัวๆดูคนดูคนลุ้นช่วยเรานะนางเงือกนะเออก็น่ารักกันเลยทีเดียวนะผมสวยฮะรู้น่าจะเปลือกไอ้รู้น่าจะหอยมาเยอะนะไข่มุกนะหอยมุกนะผมนะ เออยังไงไหลป่ะอืมไม่ไหลนะฮะผมเอ๊ะทำไมเขามันแตกโบบาโบบาจังวะ <laughs> เออยังไงนะผมนะแตก สองพัน ก็ถือว่าแตกอยู่นะผมว่าได้สักสี่พันนะผมลงทุนแล้วนะผมก็ดีใจแล้วนะครับผมนะเพราะเกมนี้ผม ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ นะเห็นเขาเล่นก็เลยแตกดีก็เลยมาลองดูนะครับผม เออยังไงป้าบก็ให้นี่ไง ยังไงนะเงียบเหงาซะเหลือเกินนะครับผมนะแต่ว่าก็ดีนะผมนะมันก็ไม่ได้กินเยอะนะครับผมก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ อ่าไปพันแปดแล้วจังหวะนี้นะผมคืนมาสิครับผม นะสิบสองเกมนี้ผมว่ามันต้องเน้น combo แน่นอนเลยนะผมเพราะว่าดูทรงแล้วมันตัวจ่ายไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะผม เออนะฮะหรือว่าตัวแพงไม่เข้าวะ นะฮะผมดูดิเนี่ย bet สี่สิบจ่ายมาสองมาสองเนี่ยมันน่าแตกไหมเนี่ยนะครับผมนะปกติผมต้องเล่นตะเกียอุ้ยนี่ไงมาแล้วผมสองอู้มันหมดไปแล้วผมนะปกติเกมไหนที่ผมไม่เคยเล่นผมจะเล่นทิ้งไว้ก่อนนะผมแบบประมาณว่าไปเล่นเสียไว้นะไปฝากมันไว้นะกลับมาเล่นรอบหลังเนี่ยมันจะแตกหนักอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะเออแต่เกมนี้แทบไม่เคยเล่นเลยจำไม่ได้เลยเลยเคยเล่นเลยเคยเล่นอยู่แหละแต่ว่า ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ กดประมาณสิบยี่สิบทีไม่แตกก็หนีแล้วผมนะ <laughs> เออนะครับผมนะ เออเกมไหนที่ไม่ชอบถ้าเกมไหนชอบนี่โอ้โหฝืนเล่นอยู่นั่นเลยผมบางทีก็เจ็บตัวก็มีเหมือนกันเนี่ยผมนะ นะ ยังไง ไม่มาจะไปแล้วมั้งเนี่ยเงียบเงียบเกินนะฮะผมไปแล้วมั้งเกม นางเงือกนะผมนะอาจจะอาจจะเล่นแบบ เออไม่ถูกช่วงเวลาเขาหรือเปล่านะฮะเฮ้ยสวยสวยสวยดอกนี้มายี่แปด ยี่แปดเนี่ยเยอะมากเลยนะยี่แปด <laughs> เอ้ยมาเอาเอาว่ะถึงคูณห้านะผมนะสมคูณห้าโอ้โหหีบสมบัติหีบสมบัตินี่น่าจะแพงสุดละมั้งเพราะชื่อเกมมันก็หีบสมบัติที่เราต้องไอ้ตัวหนึ่งสวยดอกนี้เท่าไหร่เออสวยงามครับผม นี่นี่นี่ตัวแพงอยู่นี่เองเป็นลูก scatter ด้วยนะฮะมาโอ้สวยงามครับผมเอาดิมา มาดูนะครับผมนะ แต่ว่ามันจ่ายนอกมาให้แล้วนะท่านผู้ชมฮะไม่รู้ว่าข้างในมันจะจ่ายให้อีกหรือเปล่านะผมจ่ายนอกมาค่อนข้างหนักแล้วเข้า feature ฟรีส่วนมากข้างในมันไม่ค่อยจ่ายนะ มาจางเงือกสาวจามน่ารักนะฮะเออตอนนี้ก็ถือว่าแตกนะได้แล้วนะผมนะถือว่าได้นะสองพันกว่าสามพันนะนะฮะเออสามพันกว่าเลยนะฮะผมแบบนางเงือกนะผมนะพูดถึงก็พอได้นะผมจบฟรีนี้ถ้ามันไม่จ่ายเพิ่มก็พอได้เลยนะพูดถึงนะฮะเออนะครับผม ยังไงเล่นนานจะโดนดูดคืนเยอะนะฮะผมนะ นะมันแตกรางวัลก้อนโตสักสองสามทีก็น่าจะพอแล้วนะผมนะ นะ อืม ยังไง เอ้ยแต่เขาแตกหลักหมื่นเลยนะ bet สี่สิบเนี้ย นะสองสามหมื่นเลยนะผมนะเราจะถึงกระเป๋าวะ <laughs> เอ้ยหมุนฟรียังไงตึงๆเลยนะผมไหมโอ้โหคุณพูดถึงน่าจะล็อกเนาะ นะฮะวายเวอร์อยู่ไหนหมดเนี่ย อืม ป๊าบอืมเหลืออีกสามหมุนครับท่านผู้ชมฮะ เนี่ยผมมันแตกนอกมาแล้วมันก็ไม่อยากจะแตกข้างในนะ ตามสูตรตามสไตล์ของ พี จี นั่นแหละนะครับผมนะ เออ ป๊าบ สวยงาม ไหลไปถึงคูณสิบไปลูก ดูดิผมมันแตกหม้อแม่หม้อแม่นะผมนะเพราะมันจ่ายนอกมาเมื่อกี้นะผมสี่พันกว่าเลยนะดูสิครับผม ไม่หวังอะไรมากเลยนะผมนะมาขออีกสักหน่อยให้เป็นห้าเลขห้าจะดูสวย <laughs> เออเงือกน้อยคอยรักอือหือเงือกน้อยคอยรักก่อนหนักๆหน่อยลูก เออเยสไป เออมัวเข้ามา เย้สวยงามครับผมอุ้ยคูณสิบยาวๆเลยว่ะ นะครับผมอุ้ยแบบนี้สวยแบบนี้อุ้ยช็อตนี้ผมว่า combo แบบอันนี้แน่เลย combo ยาวแน่เลยโอ้โหยังไหลไม่หยุดแล้วผมจังหวะนี้ combo ยาวๆหมดยัง ยังไม่หมดครับผมสวยๆเอาดีฮะผม ถึงมันจะแบบไม่ทั้งวันก้อนโตแต่ก็ไหลเรื่อยๆเอาดิ เอาดิเอาดิเอ้ยสวยงามครับผมคูณสิบรัวครับผมจังหวะนี้นะฮะมาวายเวยก็มาดีครับผมวายมาแบบนี้แตกหมดแน่นอนนะฮะ ปาบก็ให้เต็มหน้าดอกนี้มาอีกหนึ่งพัน สวยๆเลยโอ้ยครับผมวายยาวๆใช่ combo ยาวๆครับผมจังหวะนี้ combo ยาวจัดเอาดีครับผมนะโอ้โหแต่ดีอย่างที่เขาเล่นจริงๆนะครับผมนะเอออย่างที่เขาบอกจริงนะผมเหมือนเขาเลยนะผมจังหวะนี้นะผมแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าเขานะ เออนะผมได้ตอนนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับผมนะสวยๆ โอ้โห combo ยาวจัดเกือบหลับนะท่านผู้ชม <laughs> เออรางวัล super mega สามพันหกรวมข้างนอกด้วยสี่พันกว่าก็สวยๆงามๆผมแปดพันกว่านะผมดอกสุดท้ายว่ายังไง หมดหรือยังยังไม่หมดครับผมมาขอยาวๆมา อือจบแล้วท่านผู้ชมฮะสวยงามเหลือเกินนางเงือกนะผมแบบนี้ไปลองไปตามกันดูได้นะผมนะได้มาสี่พันนะบวกข้างนอกอีกสี่พันนะแปดพันกว่า เอาเรือจะจัดเหมือนกันนะผมนางเงือกนะผมเป็นเกมที่แบบไม่ค่อยได้เข้าเล่นเท่าไหร่นะฮะผมแต่ก็สวยๆงามๆเลยนะฮะผมนะ เออเงือกช้าถือว่าเด็ดนะฮะผมนะ สวยงามเกินอืมมายังไงมีอีกหรือเปล่าไม่มีก็พอนะผมนะถ้ามันเงียบยาวก็คงต้องพอนะผมนะเปิดมาตอนแรกนี่อย่างเงียบเลยนะผมจะเปลี่ยนเกมหนีแล้วนะผมนะผมจะเล่นเกมอื่นแล้วนะแต่ว่าเออ มันไหลแต่งมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะผมนะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ เออเพราะว่ามันก็ไม่กินทุนเราไปเยอะเท่าไหร่นะผมก็ขึ้นลงก็ถือว่าโอเคนะครับผมเออนะยังไงสวยๆครับดอกนี้ คูณห้าอุ้ยดอกนี้เอาที่ผมสามพันแปด มา เอาเรื่องครับผมนี่แตกนอกก็มาครับผมโอ้ยสวยเกิน นะฮะผมยังไม่หมดครับผม โอ้โหสี่พันนะท่านผู้ชมฮะ เอาเรื่องครับผมไหลนอกก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยสวยงามเกินนะผมสี่พันสี่นะเออจัดว่าเด็ดเลยครับท่านผู้ชมฮะโอเคผมนะไม่ต้องไปต่อแล้วผมนะเงือกน้อยคอยรักนะผมนะช็อตโตมา สองสามช็อตแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะขอที่สิบสี่ เค แล้วกันนะผมไม่ต่อแล้วนะฮะไว้เจอเกมต่อไปแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคผมขอตัวลาเท่านี้เลยแล้วกันนะผมจะเออไว้เจอเกมต่อไปนะผมนะฝากกดไลค์กดตามกดดิ่งกันด้วยนะผมท่านผู้ชมนะผมสวัสดีครับ